ยินดีต้อนรับเข้าสู่Vitsanook ที่ฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องกลไกพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ควอนตัมกันนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันดูต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่เยอะเลยนะคะ ต้องลืมภาพศูนย์กับหนึ่งไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันคือการเอากฎฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังโลกใบจิ๋วมากๆ ระดับอะตอมมาใช้คำนวณจริง ๆ ครับ ก็เลยเปิดความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่น่าสนใจมาก
ค่ะ งั้นเริ่มจาก basic สุดๆ เลย คอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยมันใช้บิตใช่ไหมคะ คือไม่ศูนย์ก็หนึ่งชัดๆ ไปเลย
ถูกต้องครับ แต่พอมาเป็นควอนตัมเราจะพูดถึงคิวบิตซึ่งมันไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ต่างกันยังไงคะ
หัวใจหลักเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าการซ้อนทับหรือ superposition ครับ
ลองนึกภาพเหรียญที่เราโยนแล้วมันหมุนหมุนอยู่กลางอากาศ
ครับครับ
จังหวะนั้นมันยังไม่เป็นหัวหรือก้อยใช่ไหมคะ มันเหมือนเป็นได้ทั้งคู่พร้อมกัน
อ๋อ เหมือนคิวบิตก็เป็นแบบนั้นนะคะ เป็นทั้งศูนย์และหนึ่งได้ในเวลาเดียวกัน ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นการผสมสถานะกันอยู่ เป็นได้ทั้งศูนย์และหนึ่งรวมถึงสถานะอื่น ๆ ที่เป็นการผสมระหว่างศูนย์กับหนึ่งด้วยครับ
โห การเป็นได้หลายอย่างพร้อมกันแบบนี้เองที่ทำให้มันดูมีพลังมากๆ ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามันคำนวณหลาย ๆ ทางไปพร้อมกันได้
หลักการก็ประมาณนั้นเลยครับ คือความสามารถที่คิวบิตเดียวเนี่ย มันแทนค่าได้หลาย ๆ ค่าพร้อมกัน มันเลยมีศักยภาพที่จะจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิมเยอะเลยครับสำหรับบางปัญหานะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่แบบฟังดูเหลือเชื่อมาก ๆ คือการพัวพันหรือ entanglement
อ๋อครับ อันนี้ก็น่าทึ่งมาก การพัวพันเนี่ยมันเหมือนเรามีคิวบิตคู่แฝดครับ ที่มันเชื่อมโยงกันแบบพิเศษ
เชื่อมโยงกันยังไงคะ
คือไม่ว่าเราจะแยกคิวบิตคู่นี้ให้ห่างกันแค่ไหนก็ตามนะครับ สมมุติว่าห่างกันคนละมุมจักรวาลเลย พอเราวัดค่าตัวหนึ่งปุ๊บ เช่นวัดได้ศูนย์อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งทันทีเลยครับ
ทันทีเลยเหรอคะ ไม่ต้องส่งสัญญาณอะไรหากันเลย
ใช่ครับ ทันทีทันใดเหมือนมันรู้อยู่แล้ว ไอน์สไตน์ถึงกับเรียกว่า spooky action at the distance หรือการกระทำอันน่าขนลุกจากระยะไกลนะครับ
โห ฟังดูก็ยังแบบว้าวอยู่นะคะ แล้วคุณสมบัติแปลก ๆ พวกนี้เนี่ย เขาเอามาใช้คำนวณจริง ๆ ได้ยังไงคะ
เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า quantum gate ครับ เข้าไปจัดการกับสถานะซ้อนทับของคิวบิตพวกนี้
Quantum gate
ครับ มันไม่ใช่แค่เปิดเปิดปิดปิดแบบ gate ดิจิตอลทั่วไปนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการเข้าไปปรับเปลี่ยนความเป็นไปได้ หรือหมุนสถานะควอนตัมของคิวบิตอย่างละเอียดเลย
อ๋อ เพื่อควบคุมว่าอยากให้มันมีแนวโน้มไปทางไหน
ใช่ครับ แล้วพอเราจัดการคิวบิตหลาย ๆ ตัว ซึ่งบางทีมันก็พัวพันกันอยู่ ด้วย gate พวกนี้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ประโยชน์จากอีกปรากฏการณ์หนึ่งคือ การแทรกสอดหรือ interference
การแทรกสอด เหมือนคลื่นเหรอคะ
หลักการคล้ายกันเลยครับ คือเหมือนคลื่นที่ถ้าเหมือนกันมาเจอกัน มันก็จะเสริมกันให้แรงขึ้น ถ้าต่างกันเจอกันก็จะหักล้างกันไป ในควอนตัมก็คือเราออกแบบให้สถานะที่แทนคำตอบที่ถูกต้อง มันแทรกสอดแบบเสริมกัน ส่วนสถานะที่เป็นคำตอบผิดๆก็ให้มันหักล้างกันไป
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ เหมือนใช้การซ้อนทับเพื่อลองผิดลองถูกเยอะๆ พร้อมกัน แล้วก็ใช้การแทรกสอดเพื่อกรองเอาคำตอบที่ใช่
ถูกต้องครับ นั่นคือแนวคิดหลักๆ เลย
แล้วประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดที่ทำให้คนตื่นเต้นมากๆ คืออะไรคะ
ตัวอย่างที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คืออัลกอริทึมของ Shor's ครับ Shor's อัลกอริทึมที่มันเก่งเรื่องการแยกตัวประกอบของจำนวนเฉพาะใหญ่
อ๋อ ที่เกี่ยวกับเรื่องการเข้ารหัส
ๆ ใช่เลยครับ การเข้ารหัสแบบ RSA ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทั้งในธนาคารในเว็บต่างๆ เนี่ยมันอาศัยความยากของการแยกตัวประกอบนี่แหละ ถ้าคอมพิวเตอร์ควอนตัมทำได้จริงขึ้นมาระบบความปลอดภัยปัจจุบันนี้อาจจะมีปัญหาใหญ่เลยครับ
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ หรืออย่าง Grover's algorithm ที่ช่วยเร่งความเร็วในการค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลใหญ่ ๆ ได้แบบก้าวกระโดดเลย
ฟังดูมีทั้งศักยภาพที่น่าทึ่ง แล้วก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการสร้างและควบคุมมันจริง ๆ คงไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ
ท้าทายมาก ๆ ครับ ปัญหาหลัก ๆ เลยคือความเปราะบางของสถานะควอนตัมที่เรียกว่า decoherence ครับ คือแค่สภาพแวดล้อมภายนอกนิด ๆ หน่อย ๆ เช่นความร้อนหรือการสั่นสะเทือน มันก็มารบกวนสถานะซ้อนทับหรือพัวพันได้ง่ายมากทำให้ข้อมูลเพี้ยนไป
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ พอเราพยายามจะวัดผลเพื่อดูคำตอบสุดท้ายเนี่ย สถานะควอนตัมทั้งหมด ไม่ว่ามันจะซ้อนทับหรือพัวพันกันยังไง มันจะยุบ collapse ลงเหลือแค่ค่าเดียว
อ้าว แล้วความเป็นควอนตัมที่ว่ามาทั้งหมดก็หายไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนวัดผลเราจะเห็นแค่0หรือ 1 เท่านั้น ความเป็นไปได้หลาย ๆ อย่าง พร้อมกันมันหายไป
และอย่างนี้จะรู้คำตอบที่ถูกต้องได้ยังไงคะ
นี่แหละครับ คือความท้าทาย การออกแบบอัลกอริทึมควอนตัมเนี่ยต้องออกแบบมาอย่างดี ให้มั่นใจว่าเมื่อสถานะมันยุบลงแล้ว ผลลัพธ์ที่เราเห็นส่วนใหญ่มันคือคำตอบที่เราต้องการ ด้วยความน่าจะเป็นที่สูงมากๆครับ ไม่ใช่ว่าวัดแล้วจะได้คำตอบมั่วๆออกมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ยากทั้งในเชิงทฤษฎีแล้วก็การสร้างเครื่องจริง ๆ เลยนะคะ
ครับผม
สรุปก็คือว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องคิดเลขที่เร็วกว่าเดิมมากๆ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเข้าไปควบคุม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากกฎของธรรมชาติในระดับควอนตัมมาคำนวณโดยตรงเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเป็นการคำนวณด้วยความน่าจะเป็น ด้วยความไม่แน่นอน ซึ่งมันคนละขั้วกับโลกดิจิตอล0หรือ 1 ที่เราคุ้นเคยกันเลย ถึงตอนนี้มันจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับ แต่ศักยภาพที่จะปฏิวัติวงการต่างๆ ในอนาคตนี่ เออ มหาศาลจริง
น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะคะ ก่อนจากกันอยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ถ้าเกิดว่าธรรมชาติในระดับเล็กที่สุด มันทำงานด้วยความน่าจะเป็นแบบนี้จริง ๆ ไม่ใช่ความแน่นอนตายตัวอย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเป็นจริง หรือความเป็นไปได้ต่างๆ รอบตัวเราไปได้อย่างไงบ้างคะ
ๆ เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมาก ๆ เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ